สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
การที่เราจะสื่อจิตกับเทพเทวดาพรหมทำยังไง นะ ท่านอาจารย์โอจะกล่าวให้ฟัง
แชร์ก่อนนะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ ตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และนี่ครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ก็สวัสดี ทุกท่านเหมือนเดิม การที่เราจะสื่อจิตกับเทพเทวดาได้ มันไม่ใช่ว่า มาสื่อได้เอาโอ้ยฉันเนี่ยเก่งสามารถอย่างรู้ สื่อได้จนหมดไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าเราคิดจะไปสื่อกับท่านแล้วสื่อได้นะถ้าไม่ฝึกฝนตัวเองมาตั้งแต่แรก บางคนน่ะลงได้อะไรได้แต่ว่าการจะสื่อจิตกับท่านจริงโดยจริงอ่ะก็คือต้องไปเรียนสมาธินะการเรียนสมาธิในที่นี้ก็คือว่าเรียนสมาธิในที่ใดที่หนึ่งที่เราถนัดและเราเก่งเราเข้าใจ
มีครู
มีครูเอาแค่ว่ามีครูกรรมฐานสอนว่ากองใดกองหนึ่งที่เราชอบที่สุด แล้วฝึกฝนตัวเองให้ถึงที่สุดเพราะถ้าเราได้ฝึกฝนตัวเองเราจะทำได้แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนตัวเองเราจะทำไม่ได้ นะ มีคนถามผมโทรเข้ามาถามผมว่าทำยังไงเราถึงจะสื่อกับเทพได้โดยตรง นะ พอพูดแบบนี้เสร็จผมก็ มานั่งคิดๆนะว่าคนบางคนเนี่ย พยายามที่จะสื่อกับองค์เทพให้ได้เพื่อที่จะ ได้ความพยายามจะหาความรู้เอาพูดตรงๆนะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่เราแค่เพียงว่าไอการสื่อกับเทพเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เพิ่งมาฝึกกันเอาตอนนี้พูดจริงๆนะ มันต้องฝึกก่อนหน้านั้นนะพักใหญ่เลยในที่นี้ก็คือคุณต้องวิ่งเข้าออกห้องกรรมฐานเพื่อที่จะให้จิตคุณนิ่งกว่านี้และพัฒนาตัวเอง
อืม
อ่ะ
ก็คือว่าสรุปแล้วก็คือว่าการจะสื่อจิตกับองค์เทพได้เนี่ยค่ะ
อะไร
เราต้องมีจิตที่นิ่งแล้วไปสมาธิให้ได้ก่อน นิ่ง โล่ง ว่าง ทำอย่างไรก็คือไปนั่งกรรมฐานนะคะ นั่งสมาธิสวดมนต์ แล้วไม่ใช่แค่วันละจบ ต้องไปหลายๆร้อยจบนะคะ เอาแบบว่าสวดบทเนี้ย ซ้ำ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 ย้ำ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 เข้าไปเป็นร้อยจบอะอย่างนั้นอะ
คือ
แล้วก็นั่งสมาธิด้วยวันละ วันละแบบทั้งวันเลยก็ได้จะนั่งทั้งวันเลยก็ได้หรือว่าวันละอย่างน้อยก็1 ชั่วโมงก็ได้ขอให้สวดขอให้นั่งนะคะแล้วก็การที่จะทำตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เนี่ย
เออ
จำเป็นต้องมีครูสอนนะคะมีครูสอนนั่งสมาธิมีครูสอนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสอนไม่ว่าสอนแล้วต้องสอบอารมณ์ด้วยไม่ใช่ว่าคุณไปแบบว่าเปิดเพจอะไรเขาเรียกนะเปิด YouTube บอกอันนี้ฝึกสวดมนต์ฝึกอย่างนี้นั่งอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ทำท่าอย่างนี้ อันนั้นน่ะได้แต่ว่าคุณจะไม่ได้สอบเขาเรียกสอบอะไรนะอาจารย์ท็อป
ครูสอบสมาธิ
สอบอารมณ์
สอบอารมณ์
เออ
ว่าอารมณ์ไปถึงไหนแล้ว
อาจารย์เขาต้องดูด้วยนะคะว่าคุณจะสอบผ่านไหมคือเหมือนกับว่าคุณจะนั่งสมาธิน่ะได้สำเร็จและได้เป็นเองได้หรือยังก่อนที่คุณจะมานั่งสมาธิอยู่ที่บ้านนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นนะถ้าเกิดคุณฝึกสมาธิที่วัดที่สถานปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ตามแล้วเนี่ยคุณมาฝึกที่บ้านก็ได้นะคะถ้าเป็นแล้วจริงๆอ่ะมาฝึกที่บ้านก็ได้นะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็อะไรอีกคะอาจารย์ท็อปนอกจากจะทำสมาธิจิตโล่งนิ่งแล้วสื่อยังไงอีกคะ
คืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนเรื่องส่วนตัวนะ
อ่ะทำให้เห็นเลยให้เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ย
มัน มีความรู้สึกมันต้องมีความรู้สึกว่าหนึ่งใจมันต้องเบาสบายอารมณ์แล้วจิตมันต้องรวมตัวจนกลายเป็นอุปจารสมาธินะจนได้ฌานฌานคือชินเมื่อชินน่ะไม่ว่าเราจะสวดมนต์หรือเรานั่งสมาธิก็ตามถ้าจิตเรามันนิ่งจริงดิ่งจริงนะไม่ได้สนใจอะไรข้างนอกเลยนะสภาวะภายนอกทั้งหมดมันหายไปจนหมดนะแล้วมันเหลือแต่ตัวเรากับสมาธิมันจะทำให้เบาพอเบาสักระยะหนึ่งเนี่ย จิตเรามุ่งตรงไปที่ไหนมันจะสามารถสื่อได้ทันทีสื่อได้นี่คือต้องอารมณ์เป็นอุปจารสมาธิคืออารมณ์ปฐมญาณชั้นต้นนะ เมื่อปฐมญาณชั้นต้นเมื่อเกิดจิตแล้วอ่ะ มันจะสามารถสื่อให้ได้ว่าเราจะรู้จะเห็นได้อย่างอาจารย์โอเนี่ยจิตเป็นปฐมญาณก็ต่อเมื่อสุตอนนั้นจำได้ไหมที่นั่งนั่งกำลังจะแบบนั่งนั่งในนี่จุดธูปไหว้องค์เทพอ่ะพอจิต
ก็ยืนจุดธูปหน้าบ้านหน้าสำนักเนี่ยแหละ
อืม
ก็อาจารย์เขาบอกให้ เชิญพระแม่ไง
อ่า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 
โอ้ก็คิดแค่ว่าคือลูกศิษย์เขาจุดด้วยเราก็เลยแบบเอาแบบรีบๆเราก็บอกว่า ขอให้พระแม่มานะคะเราก็แบบมีธูปอยู่ในมือธูปจุดแล้วเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ธูปจุดแล้วอยู่ในมืออย่างเงี้ยเราก็ขอให้ท่านแม่มานะคะแค่นั้นแหละเรารีบไงแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยไอ้ตอนนั้นอะ
จิตมันเบา
แล้วคราวนี้อะไรรู้ป่ะพอหลับตาก็เห็นภาพค่ะก็นั่นแหละครั้งเดียวนั่นแหละ
อืม
แต่ว่ารู้สึกจะเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นหลายสิบปีแล้วก็ตอนที่ว่า พระฤาษีมาค่ะ ตอนที่สามที่
มัน
อาจารย์โอจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าอายุ15 16 17เนี่ยชอบนั่งสมาธิอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยอยู่คนเดียวอะ่ะ แล้วก็ ถึงเวลาที่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเหมือนมีใครตามเราอะแต่เราไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะว่าไม่มีใครที่รอบตัวเนี่ยไม่มีใครรู้จักอะไรเกี่ยวกับองค์เทพอะไรแบบนี้เลย
อืม
แล้วอะไรรู้ไหมอาจารย์โอก็ เห็นฤาษี นั่งสมาธิอย่างเงี้ยนั่งสมาธิอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลอยตรงไปข้างหน้าคืออยู่บนหุบเขาอะหุบเขาเขียวๆต้นไม้เยอะแยะเลยนะเห็น ฤาษีเหาะไปข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะเหาะไปบนฟ้าเหาะตั้งแต่แบบจากภูเขาลูกเนี้ยไปข้างหน้า พอรับรู้ว่าเป็นอะไรไปก็รับรู้ว่าเป็นรูปร่างอะไรรูปเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ ออกมามันก็สะดุ้งออกมาสะดุ้งตื่น อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแล้วก็ยังจำภาพนั้นได้ติดตาจนถึงทุกวันนี้
ใช่
ภาพที่เห็นพระแม่อุมาเทวีก็ยังจำได้ติดตาจนถึงทุกวันนี้
ใช่
โอ้ขนหัวลุกว่ะน้อง
มันเอาจับหุ่นจับหุ่นอธิษฐานจิตชั้นสูงสุดพิเศษนะ นะที่ผมพูดตรงนี้ก็คือว่า
ลงแล้วค่ะลงแล้ว
ที่ผมพูดตรงนี้ก็คือว่าการที่จะสื่อจิตได้หนึ่ง
ค่ะ
เราจะต้องมีจิตที่ไม่วอกแวกไม่วกวนแล้วก็อย่างหนึ่งเราจะต้องทำการตั้งสมาธิในที่นี้คือโดยความไม่สงสัย ถ้าเราสงสัยเมื่อไหร่ความสงสัยนั้นจะเข้ามาเป็นอุปทานกินใจเราและทำให้เราเนี่ยไม่รู้จักว่าองค์เทพเป็นยังไงกันแน่แต่การที่เรา
คือก็จะไม่เห็นนั่นเอง แต่การที่เรา
ตั้งสมาธินิ่งนะตั้งสมาธินิ่งนะแล้วยิงจิตเข้าไปจิตเข้าไปก็คือว่าพระแม่อยู่ที่ใดแห่งจักรวาลเนี่ยเรานึกถึงพระพุทธเจ้าขอบารมีพระพุทธเจ้านะแล้วก็นึกถึงว่าพระแม่อยู่ที่ใดแห่งจักรวาลข้าพเจ้าขอตั้งจิตไปถึงท่าน เมื่อตั้งจิตเสร็จแล้วอันนี้ก็คือต้องสร้างบารมีมาก่อนนะอยู่กับท่านนะหรือสร้างบารมีกับเทพมาก่อนองค์ใดองค์หนึ่งแล้วพอสร้างบารมีมาเสร็จแล้วแล้วเราตั้งจิตไปถึงท่านเนี่ย เราจะสามารถได้ยินเสียง ภาพในนั้นน่ะปากจะไม่ขยับแต่หูจะได้ยิน ภาพจะเหมือนวิ่งในหัว
คือภาพเทวดาเทพท่านน่ะ ลืมตาไม่กระพริบ ปากไม่ขยับ แต่มองอยู่แล้วก็พูดได้โดยไม่ขยับปากนะคะ
เออเออ
ใช่ไหมแต่ท่าทางอะไรอย่างเงี้ยเขาเคลื่อนไหวได้แหละใช่ไหมเคลื่อนไหวได้
ใช่ เคลื่อนไหวได้ เคลื่อนไหวได้ในสมาธิแต่หน้านิ่งมาก
แต่หน้านิ่งแต่หน้านิ่ง
คือถ้าพูดจริงๆแล้วอ่ะการสื่อจิตเหล่านี้ต้องไปเรียนในห้องกรรมฐานก่อนหนึ่งคุณต้องไปเรียนกรรมฐานกองใดที่ชอบขึ้นมาก่อนหนึ่งกองแล้วต้องมีอาจารย์ที่สอบจิตว่าสอนได้ขนาดไหนมีกำลังใจไหมและมีความรู้สึกว่าชอบไหมชอบกรรมฐานกองนี้ไหมแล้วคุณฝึกมานานหรือยังบางคนบอกกับผมว่าไม่มีทางอย่างที่มหาอาจารย์โอ
เอางี้อาจารย์โอ้เดี๋ยวอธิบายฟังคือว่ากองกรรมฐานมีหลายกองแต่ละวัดอ่ะก็มีวิธีการสอนสมาธิแตกต่างกันไป
อืม
สมมติว่าคุณไปวัดนี้แล้วคุณรู้สึกว่ายังไม่ใช่รู้สึกว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไงไม่เข้าใจคุณก็ลองไปวัดอื่นดู
อืม
มันก็มีหลายวัดค่ะที่เขาอะ
มีหลายแนว
มีเขาเรียกว่าอะไรปฏิบัติกรรมฐานแบบเป็น
40กองเอาพูดตรงๆนะ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นเนกขัมมนารีเป็นแบบ
เอาสารพัดอ่ะ
ชีพราหมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้ชายก็ไปได้นะก็จะใส่ชุดขาวก็ไปนั่งได้
อืม
คือแล้วแต่คุณว่า จะเลือกวัดไหนนะคะวัดที่แบบแนะนำไหมอาจารย์ท็อปมีไหม
ก็แล้วแต่วัดปากน้ำวัดอะไรก็ว่าไปค่อยๆฝึกไป มัน
อาคะต่างจังหวัดก็มีกรุงเทพก็ม
วัดมเหยงนะวัดมเหยงนะวัดไอ้เนี่ยวัดตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ย
ี อืม วัดอำอะไรอำอะไร
วัดใกล้ๆนี่วัดอะไรนะวัด
วัดหลวงพ่อเลยนะจรัญอ่ะ
มเหยงวัดอัมพวันก็จังหวัดสิงห์บุรีนะ
<coughs>
แล้วก็ตรงเนี้ยใกล้ๆนี่ของเรานี่วัดสังฆทานก็ว่าไป
อ๋อวัดสังฆทานก็ได้วัดสนามในก็ได้อาจารย์โอ้ก็เคยไปฝึกที่วัดสนามในนะคะ
คือสารพัดวัดนะครับนะเพียงแต่ว่า
ที่พักสบายบอกเลยเนี่ยอืม
คนที่ฝึกอ่ะจะได้อะไรนั้นน่ะ
ค่ะ
อยู่ที่
อาจารย์โอ้นะ
อืม
โอ้ยไปอยู่ในวัดเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยอยู่บ้านนี่แสนสบายนะคะนั่งนั่งนอนนอนแต่ว่าพอไปอยู่วัดเนี่ยต้องตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4มาเนี่ย แล้วมาสวด
อืม
อะไรนะเขาเรียกอะไรทำวัดเช้าใช่ไหม
อ่า
แล้วก่อนที่จะสวดทำวัด สวดทำวัดเช้าเสร็จเนี่ยอ่ะก็นั่งสมาธิอยู่แป๊บหนึ่งหรือไม่ก็อ่ะคนก็อะไรแยกย้ายกันไปพระก็ไปบิณฑบาตแล้วก็ส่วนอีก อยู่ก็ ถูลานวัดอะอาจารย์โอ้ถูถูทั่วเลยเหนื่อยมากเลยเหงื่อแบบออกเยอะมากเลยตั้งแต่ตี 4ตี 5เนี่ยนะเราก็อะไรรู้ไหมเราก็มี อาจจะไปล้างส้วมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอพระบิณฑบาตมาเสร็จแล้วก็จะมีลูกศิษย์บางคนที่มาที่วัดแล้วก็เอาอาหารมาถวายที่วัดเนี่ยก็จัดอาหารจัดเรียงไว้เขาจะมากินกันแบบบุฟเฟ่ต์นะคะก็คือว่าพระมาก่อนเรียงแถวกันมาแล้วก็มากินฉัน ตักไปตักไปที่เอาที่ตัวเองชอบไปแล้วก็จะเป็นพวกคนที่ปฏิบัติธรรมก็มาเสร็จแล้วก็ลำดับต่อไปก็เป็นคนที่เอาเหมือนกับว่าเอาของมาถวายวัดแล้วก็มาร่วมกินด้วยอะไรเงี้ย ก็กินเสร็จก็ล้างชามอีก ล้างชามไหนจะล้างชามเสร็จก็คราวนี้แหละได้พักละได้กลับกุฏตัวเองก็ใครจะไปนอนใครจะไปนั่งสมาธิต่อก็ว่ากันใครจะซักผ้าใครจะถูอะไรก็แล้วแต่เลยตอนนั้นคือแต่ทั้งวันน่ะเหนื่อยมาก
อืม คืออาจารย์โอนี่คือการ
ไปปฏิบัติธรรมไม่ใช่ ปฏิบัติธรรมนี่ไม่ใช่สบายๆนะบอกก่อนว่าถ้าจะไปปฏิบัติธรรมที่วัดคุณต้องทำงานให้เขาได้ทุกอย่างบ่ายคุณก็ต้องมากวาดใบไม้ด้วยนะคะเออ เธออยู่ที่วัดเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณนั่งสมาธิเฉยๆ ใช่ไหมอาจารย์ท็อปอาจารย์โอ้ในถ่ายทอดประสบการณ์ในการไปบวชชีพราหมณ์มา
แต่ถ้าเป็นของสายวัฒนทรงนี่คือนั่งหลับตาเลยอย่างเดียวเลย คือไม่ต้องไปทำอะไรอย่างนั้น
จริงมา
จริง
เขาไม่ต้องไปค่อยไปกวาดลานวัดอะไรเลยเหรอ
ไปโกหกนะ เขามีเจ้าหน้าที่ของเขา
โอ้โห
ไปกวาดทำไม
เรางี้เราไม่ได้ไปสักทีวัดแบบนั้นน่ะ
โอ้ยนะ
โอ้ไปตรงนี้โอ้โคตรเหนื่อย
คือเอาเป็นว่ากรรมฐานอ่ะเนี่ยที่เรามาพูดตอนนี้เรามาพูดถึงรายการคนมีองค์นะว่าเรามาพูดว่าทำยังไงถึงจะสื่อกับเทพพรหมเทวดาได้นี่คือคุณต้องไปฝึกกองใดกองหนึ่งในห้องกรรมฐานขึ้นมาก่อนในที่นี้ก็คือฝึกให้จนเกิดอาการชินชินก็เกิดฌานพอเกิดฌานเสร็จแล้ว
ค่ะ วัดสนามในเขาให้ยกมือนะคะยกมือเป็นจังหวะแล้วก็หนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
คือจริงๆอ่ะปฏิบัติได้ทั้งวันแหละในส่วนที่เวลาว่างอะนะคะจากการทำงานเนี่ยก็มาปฏิบัติได้ทั้งวันแล้วก็ได้เยอะด้วยวันนั้นอ่ะไปเนี่ยได้เยอะมากได้นั่งสมาธิแบบทั้งตอนเช้า ตอนบ่ายตอนเย็นเลยล่ะได้หมดเลย คราวเนี้ย เออก็ไปมาแล้วไงไปมาแล้วนะคะ
คือแล้วมีกองหนึ่งที่ผมเจอเป็นกองอิสระนะตอนไปบวชอยู่ในป่า กองอิสระนี่คืออะไรรู้ไหมเขาไม่ทำวัดเป็นหมู่ แยกทำเดี่ยวเลยแล้วใครพร้อมเมื่อไหร่ก็สวดตอนนั้นเลยพอสวดเสร็จกลางคืนใครจะนอนไม่นอนก็จะไปสวดกันเองไปอยู่เดียวกันนะแยกกันไปคนละ400 เมตรนะ
อืม
นอนป่าดงดิบลึกนะอันนี้เรื่องจริงครับนะ
ค่ะ
แล้วถ้าพูดด้วยอย่างหนึ่งก็คือว่าการปฏิบัติกองกรรมฐานแต่ละกองนั้นน่ะมันมีถามว่ามีความสำคัญแบบไหนมันมีความสำคัญที่ว่าการที่เราจะสื่ออะไรได้หรือไม่ได้นั้นหนึ่ง ต้องบำเพ็ญบารมีในอดีตชาติมาคู่กับท่านสอง ต้อง หมั่นสวดมนต์หมั่นภาวนาหมั่นเจริญกรรมฐานประจำคนแบบนี้เท่านั้นครับที่จะสื่อได้ถ้าคนที่ไม่ คนที่แบบว่ามาขอทางลัดกับอาจารย์โอ้มาขอทางลัดว่า
เขาบอกว่าอาจารย์คะมีทางลัดให้หนูไหมแบบว่าไม่ต้องปฏิบัติธรรมไม่ต้องสวดมนต์
อืม
ไม่ต้องนั่งสมาธิไม่ต้องทำบุญเยอะนะเอาแบบว่าสบายๆแบบว่าเอาแบบว่าให้มันได้ญาณสัมผัสโดยที่ว่าไม่ต้องฝึกที่อะไรขอโทษไม่ต้องฝึกอะไรเลยอะค่ะ
อืม อืม มันเป็นไปไม่ได้
ไป เออ
มันเป็นไปไม่ได้ นะโดยจริงอ่ะการสื่อกับเทพถามว่า
เดี๋ยวจะมีเซ็นเซอร์ออกไปนะคะบางทีมันก็เบื่อแล้วไงแบบเนี้ย
การฝันน่ะผมพูดตรงๆนะการนอนหลับฝันน่ะ มันสื่อได้แค่ระดับเขาเรียกว่า 30% นะจาก100
แต่คนฝันกันเยอะนะคะแบบมาเล่าความฝันให้เราฟังว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตอนเด็กเจอแบบนั้นแบบนี้ เล่าเยอะเลยค่ะบางทีแบบพิมพ์มาเป็นหน้ากระดาษ A4 เลยแบบว่าโอ้ยฉันเปิดไลน์มานี่มีแต่แบบตึ้ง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  ต้องบล็อกไปอะไม่ไหวอะค่ะบางทีนะ
คือความฝันน่ะมันบอกได้ไม่หมดแต่ที่บอกได้หมดจริงๆก็คือตัวสมาธิก็คือตอนที่คุณมีสติอยู่อะแล้วคุณสามารถสื่อได้สื่อกับเทพได้ตอนที่มีสติเลยนะตอนนั้นน่ะนั่นแหละจะสำคัญที่สุดตัวนั้นน่ะตัวตัดสินเลยว่าอะไรจริงอะไรเท็จและจะรู้ถึงเข้าถึงทันทีเลยว่าอะไรคือความจริงการที่จะสื่อกับองค์เทพได้โดยตรงหนึ่งคุณต้องฝึกฝึกทุกวันฝึกจนจิตมันนิ่ง ผมยังเอาพุทธรูปมานั่งดูทุกวันเลยผมพูดตรงเลยนะคือเอามานั่งดูเพื่ออะไรเกิดว่านึกถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย จะนึกถึงเทวดาเทพพรหมเราติดต่อเราทำไงผมก็จะจับพระพุทธรูปก่อนจับพระพุทธรูปลองจับลองคลำดูนะพอคลำเสร็จแล้วอ่ะผมก็เอาพระพุทธรูปอ่ะโน้มเข้าในใจนะมองท่านให้เป็นแก้วพอมองท่านให้เป็นแก้วสักพักหนึ่งใจมันจะเริ่มเบาพอเบาแล้วคราวนี้จิตมันจะเริ่มสบายนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้หยิบให้ดูผมจะชอบจับแล้วนั่งมองทำไมผมถึงจับพุทธรูปแล้วนั่งมองอันนี้นะอันนี้คือความลับของผมนะ ผมจะจับพระพุทธรูปองค์เนี้ยแล้วนั่งมองไปเรื่อยๆมองพระรูปพระโฉมพุทธเจ้าแล้วขอบารมีท่านเนี่ยนะดึงจิตของเราเข้าไปว่าถ้าเกิดว่าองค์เทพองค์ใดอยู่ที่ไหนเนี่ยขอให้ไปเห็นเพราะว่าสมัยก่อนพุทธเจ้าจะสำรวจจิตของคน เพราะฉะนั้นบารมีส่วนเนี้ย ยังคงค้างอยู่ในโลกแต่ว่าคนไม่เข้าใจ คนไม่เข้าใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนนั้นถ้าฝึกถึงแล้วจะมองรูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าก่อนนะคือถ้าเป็นพุทธแท้นะถ้าเป็นพุทธแท้ คือจะจับพระรูปพระโฉมพอจับพระรูปพระโฉมเสร็จบอกว่านะวิมานของเทวดาแต่ละองค์อยู่ที่ใดอยู่ที่ไหนเนี่ยพระองค์เนี่ยเมื่อก่อนพระองค์สำรวจจิตถึงขั้นไปท้าท้าวมหาพกาพรหมสู้ด้วยกันนะคือในที่เนี้ย มันรู้สึกได้เลยว่าเวลานึกถึงท่านเนี่ยจะมีแสงสว่างขึ้นมาแล้วก็ถ้าจะสื่อกับใครเนี่ยคือต้อง ตั้งเป็นอุปจารสมาธิในที่นี้คือจิตต้องเบาโล่งไม่มีกังวลไม่มีระแวง แล้วก็มองเป็นเขาเรียกว่า ได้บารมีหนึ่งบารมีนึกถึงพุทธเจ้าเขาเรียกอารมณ์พุทธานุสติสองพุทโธอปมาโนพุทโธอปมาโนหมายถึงพุทธเจ้าบารมีไม่มีที่ประมาณท่านไปได้ทั้งแดนสามโลกธาตุแต่แค่เพียงเราเอารูปลักษณะแบบเนี้ยมานั่งมองถามว่าอารมณ์อะไรอารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานแม้กระทั่งคนไม่เคยทำบุญกับพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลนะ แค่ระลึกนึกถึงท่านเท่านั้นเองอ่ะยังไปโผล่ที่ยามาเลยอ้าว
หมายถึงไปเกิดที่สวรรค์ชั้นยามา
ใช่ก็คือไม่เคยทำบุญแต่ว่าเขาเล่ากันว่าพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีอะไรนะท่านมีเมตตาไม่มีประมาณมีเมตตาในที่นี้คือว่าแค่เพียงลำลึกถึง
นึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า
ลำแสงคือพระพุทธเจ้าเดินผ่านหน้าบ้านวันนั้นแล้วส่งลำแสงของท่านเข้ามาอันนั้นแค่ลำแสงแต่นี่รูปร่างเลย รูปเนี่ยร่างรูปลักษณะพอขึ้นเห็นขึ้นชัดเนี่ยมองได้อาจารย์โอ้
ปางอะไรอาจารย์ท็อป
ปางสมาธิปางสะดุ้งมาร
ไม่ใช่ปางสมาธิปางสมาธิต้องอย่างนี้
อันนี้เขาเรียกปางสะดุ้งมารปางสะดุ้งมารในที่นี้ก็คือว่าท่านน่ะพยายามข่มความกลัวข่มทุกสิ่งเลยเอามือจับลงที่ตักไม่ให้ลุกหนีแล้วทรงสมาธินะทรงสมาธิในที่นี้คือ้
อืม โอ
ท่านไม่หนีพญามารท่านสู้กับพญามารนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะ
นะเนี่ยแหละเนี่ยปางเนี่ย
ลึกซึ้งมากเลยทีเดียว
ปางนี้นะผมพูดได้เลยว่าอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานหรือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์แค่เอามาเป็นตัวอย่างว่าเห็นรูปนี้แล้วรู้สึกสวยเห็นรูปนี้แล้วรู้สึกว่ามีอารมณ์สบายเห็นรูปพุทธเจ้ารู้สึกมีอารมณ์เบาแล้วจะมีความรู้สึกว่า
อืม
อยากจะสื่อกับอะไรพวกเมื่อก่อนเนี่ย พุทธเจ้าจะสำรวจ จิตของเทวดาเทพพรหมนะในการที่จะโปรดอย่างโปรดท้าวมหาพกาพรหมเนี่ยคุณลองไปเปิดดูแล้วกัน นะคือต้องชนะความแบบเหมือนอหังการหรือชนะแบบความเห็นผิดทั้งหลายนะ
มีคนถามมา
ไม่ต้องสนใจเพราะ
ไป สอบภาษาอังกฤษจะผ่าน
มันเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรานี่รายการคนมีองค์คนละงานกันเอาเป็นว่าผมสอนง่ายๆนะวิธีง่ายๆนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์แล้วทรงฌานทุกวันคุณเอาหารูปพระมานั่งเขาเรียกพุทโธประมาโนหายใจเข้าเป็น
อืม พุท
พุทธหายใจออกเป็นโธได้สบายๆนะคืออันนี้เป็นวิชาแบบชั้นต้นอ่ะแค่เล่ากันเฉยๆเล่าสู่
โธ อันนี้ไม่ได้สอน
ไม่ได้สอนอ่ะ
ไม่บอกเฉยๆว่าที่ถูกเป็นยังไงแต่ว่าถ้าจะเรียนสมาธิคุณไปเรียนในสถานปฏิบัติธรรมหรือวัดนะคะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 คือที่เราเอาพระพุทธรูปมาให้ดูนี่ก็คือว่าจับเป็นอารมณ์นะแล้วก็ทรงเขาเรียกว่า อารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานกองใหญ่ที่สุดก็คือว่าถ้าไม่มีพุทธเจ้าเป็นต้นโคตรวงแห่งพุทธก็จะไม่สามารถไปได้เลย
แล้วจะสื่อสารกับเทพ
ต้องจิตเบา ต้องนั่งจนจิตรวมตัวแล้วเบาเบาคือไม่มีกังวลนอกจากไม่มีกังวลแล้วจิตนั้นจะต้องชินกับรูปลักษณะคือชินกับความรู้สึกว่ามันสบายเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ามันสื่อครั้งที่หนึ่งได้จะสื่อครั้งต่อๆไปได้เองแต่ถ้าว่ายังสื่อไม่ได้ ไปเรียนในห้องกรรมฐานจนกว่าจะได้แล้วถึงจะได้
โอจะบอกนะอาจารย์โอจะบอกสิ่งที่อาจารย์โอพบเจออยู่ตลอดเวลาที่อาจารย์ท๊อปตรวจองค์ตรวจเทพคนนะคะ คือพอถึงเวลาแล้วเนี่ยก็เปิดกล้องคุยกันใช่ไหมแล้วก็อาจารย์ท๊อปก็จะบอกว่า ไหนอาการเป็นยังไงเล่ามาซิแบบนะต่อจากนั้นอาจารย์ท๊อปเนี่ยก็จะนิ่งไปพักหนึ่งแล้วก็เปิดไพ่ออกมาหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ท๊อปจะเหมือนกับว่าทำจิตนิ่งๆไม่ว่าเขาจะหลับตาหรือว่าจ้องไปที่ใดที่หนึ่งนานๆนิ่งๆเลยนะที่โอเห็นนะคือว่า แล้วอาจารย์ท๊อปก็จะพูดออกมาว่าอาจารย์ท๊อปเห็นเป็นใคร นะคะแบบนี้
คือต้องทำจิตให้เบาก่อนถ้าทำจิตให้เบาได้ทำจิตให้นิ่งได้จริงแล้วถ้าฝึกจิตได้ถึงแล้วอ่ะจิตจะอย่างรู้เขาเรียกว่ามันจะเกิดเขาเรียกไม่ใช่พระเจโตยานนะพระเจโตยานเนี่ยเป็นของพระอริยเจ้าแต่จิตที่รู้ก็คือจิตอุปจารสมาธิก็คือว่าฌานนะมันเกิดจากความชินเมื่อเราทำจิตจะว่างจนเบาๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราสื่อได้จริงแต่ถ้ายังมีรูปลักษณ์พระพุทธเจ้าเข้ามาติดตาเนี่ยยิ่งสว่างเพราะว่ากระแสพุทธเจ้าเมื่อก่อนท่านสำรวจจิตก่อนจะโปรดใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะโปรดองคุลิมานไม่ว่าจะโปรดใครก็ตามท้าวมหาปกาหรือใครๆก็ตามที่ท่านจะไปโปรดน่ะท่านจะสำรวจจิตตอนสัตว์ตอนเช้าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
สำรวจจิตใครนะ
ก็ท้าวมหาปกาพรหมไง
สำรวจจิตเขาใช่ไหม
สำรวจจิตก็คือนั่งดูว่าวันนี้เราจะไปโปรดใครดีเพื่อให้พ้นจากการเห็นผิดหลงผิดไง
อ๋อ
อย่างเช่นมหาพกาพรหมเงี้ยท่านหลงผิดว่าท่านจะมีอายุยืนไม่มีทางตายไง
อืม
พุทธเจ้าจึงต้องแสดงธรรมไงว่า ไม่มีเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือทุกสรรพสิ่งจึงไปนั่งอยู่บนหัวท้าวมหาปกาพรหมแล้วกลายเป็นตำนานคาถามหาจักรพรรดิไง นะ
พาหุงไม่ใช่เหรอ
พาหุงบทที่8แต่คาถามหาจักรพรรดิเนี่ยคือเหมือนกับว่าท่านน่ะลงมา
อ๋อ
คือท่านเหมือนเป็นการกราบอาราธนาท่านลงมาว่าถ้าหากว่าต่อไปศาสนาพุทธมีเหตุใดที่ว่าให้ท่านท้าวมหาปกาพรหมช่วยก็จะสวดมหาจักรพรรดิก็จะลงมาช่วยคือดูแลเอาง่ายๆดูแลบทนี้
อื ม พาหุงก็เป็นแค่ท่อนเดียว
ท่อนเดียว
ที่ว่า ท้าวมหาพกาพรหมไปแบบลองดีกับพระพุทธเจ้า
คือ
แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ชนะด้วยปัญญา
พระพุทธเจ้าสำรวจจิตว่าท้าวมหาปกาพรหมยังมีความหลงผิดว่าจะไม่มีการตายเกิดขึ้นโดยทั้งๆที่ว่ายังอยู่แค่ในดินแดนพรหมซึ่งมีอายุเป็นประมาณ
อืม
84,000 ปีได้ 84,000 ครั้งอาจจะเป็นโลกแตกสลายเพราะว่าพรหมชั้นที่1โลกแตกสลาย1ครั้งถึงจะตายทีนึง
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเกิดเป็นพรหมอายุยืนมากค่ะใช่ไหมจนเขาคิดว่าเขาจะไม่ตายแล้วเสร็จแล้วอาจารย์
ใช่ พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยแสดงธรรมให้เห็นว่าทุกสิ่งมีการเกิดแก่เจ็บตาย
และทำแล้วเป็นไปตามกฎแห่งกรรมกรรมคือการกระทำในอดีต
ที่จะถาวรที่จริงๆก็คือเป็นนิพพานนะคะ นิพพานนี่ไม่มีการตายแน่นอนคืออยู่ตรงสูงสุดเลยอ่ะ
คือ
พุทธเจ้าพระเขาเรียกพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้คนที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะไปนิพพานกันนะคะ สอนได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าศาสนาอื่นอาจจะไม่มีนะคะ
ศาสนาอื่นสอนถึงพรหมนะครับมีนะที่สอนถึงพรหมนี่ก็คือฝ่ายฮินดูเนี่ยสอนถึงพรหมสอนถึงเทวดากับพรหมแต่ถ้าเป็น ฝ่ายอื่นพุทธนี่สอนถึงนิพพานเลยแต่ว่าศาสนาอื่นๆแล้วแต่ว่าศาสนาไหนมีความละเอียดเขาเรียกว่ามรรคมีองค์8ถ้ามีมรรคมีองค์8เมื่อไหร่ศาสนานั้นจะมีผู้มีปัญญาซ่อนอยู่ในนั้นนะบอกได้แค่นี้จริงๆ
พุทธ นิพพาน ค่ะ
เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอกับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ